สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์นะคะ เดี๋ยวมาดูอันนี้จะเป็นข้อความจากอนาคตของคุณนะคะ คุณจะได้รับ message อะไรบ้างเนาะ อีกอนาคตก็คือ 6 เดือนข้างหน้านะคะ อีก 6 เดือนข้างหน้า เนาะ คุณจะได้รับ message อะไรจากอนาคตนะคะ ข้อความนี้นะอาจจะมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือก็ได้ หรือว่าอาจจะมาจากจักรวาลหรือจากอะไรก็ได้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะในอนาคต 6 เดือนข้างหน้าเนาะ ข้อความจากอนาคตจะมาบอกอะไรชาวราศีกุมภ์บ้างนะ มาดูกันเลยค่ะ Temperance มานะชาวราศีกุมภ์นะคะ การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในอีก 6 เดือนข้างหน้า เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมตัวรับกับความเปลี่ยนแปลงได้เลยนะคะ ความ เขาเรียกอะไรบางทีเนี่ยมันการเปลี่ยนแปลงเนี้ยนะคะ มันจะมาเกิดมาจากความคิดของคุณเอง เปลี่ยนด้วยตัวของคุณเอง ไอเดียคุณอาจจะเกิดไอเดียบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง หรือบางคนอาจจะเป็นการ ปรับปรุงตัวใหม่เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ แบบนี้ก็ได้เปลี่ยนลุคก็ได้นะคะ หรือว่าเปลี่ยนวิถีทางการทำงานก็ได้นะคะ มันได้หลาย ๆ อย่างมากเลยนะสำหรับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับเปลี่ยนตัวเองก็ได้เหมือนกันนะเอามาดูข้อความอะไรที่คุณจะได้รับอีก โอ้โห มาใหญ่นะคะ The Emperor เนาะ คุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ ดุดันมากขึ้นนะคะ มีความจริงจังมากขึ้น มีอะไรที่ อาจจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนที่รักความมั่นคง แสวงหาอำนาจ แสวงหาความยิ่งใหญ่ นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับธุรกิจก็ได้นะคะ หน้าที่การงานที่มันเติบโตขึ้นนะคะ คุณอาจจะปรับเปลี่ยนวิธีคิดในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ เพื่อให้มีความเติบโตในหน้าที่การงานและความยิ่งใหญ่มากขึ้นแบบนี้ด้วยนะ ในเรื่องของความรักนะคะ เมสเสจในเรื่องของความรัก อาจจะมี ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ มีคนมา มอบรักให้กับคุณก็ได้ หรือแม้แต่ตัวคุณเอง ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะไปจีบใครก็ได้นะคะ ในอีก 6 เดือนข้างหน้านะ อาจจะมีคนที่คุณถูกอกถูกใจนะคะ จนรู้สึกว่าอยากที่จะยื่นความสัมพันธ์ให้กับคนนั้นๆก็ได้ด้วยนะคะ The Fool นะ The Fool ก็อาจจะหมายถึงการเริ่มต้นด้วยนะคะ การเริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เริ่มต้นด้วยความพึงพออกพึงพอใจนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี้ยมันอาจจะยังเป็นไปด้วยอารมณ์นะ ยังไม่ได้มีในเรื่องของเหตุผลสักเท่าไหร่นะคะ มันเหมือนการใช้หัวใจมากกว่าสมองแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ถ้ามองในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ หรือคุณอาจจะมีความสุขในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ โอ้โหจริงด้วยอ่ะ <laughs> จริงๆด้วยนะคะพอพูดถึงความสุขในเรื่องของความรักคุณมาเลยนะหนึ่งถ้วยนะคะ คุณเตรียมตัวรับความโชคดีในเรื่องของความรักในเรื่องของความสุขหรือเป็นโอกาสก็ได้นะคะหรือเป็นข่าวดีก็ได้ในเรื่องของความรักนะคะแต่แน่นอนแหละไม่ว่าจะเป็นข่าวดีในเรื่องของอะไรการเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้คุณมีความสุขนะคะ มีความพึงพอใจ แล้วก็ มีความอิ่มเอมอยู่ในนั้นนะคะบางคนอาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ บางคนอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักเข้ามานะคะ อาจจะมีการสานสัมพันธ์ใหม่ๆเจอรักใหม่เจอเนื้อคู่เจอคนที่ถูกใจนะคะเป็นรักแรกพบเจอคนที่เห็นแล้วเนี่ยทำให้รู้สึกว่าแบบใจละลายอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นไปได้นะคะ ข้อความอะไรอีกที่คุณจะได้รับ บางคนรอคอยในเรื่องของการเงินนะ อีก6เดือนข้างหน้าเมสเสจคุณจะได้รับคือคุณรอคอยเกี่ยวกับ อะไรบางอย่างนะคะรอคอยการเปลี่ยนแปลงรอคอยในเรื่องของการเงินหรือรอคอยความสัมพันธ์ก็ได้นะ5เหรียญนะคะ5เหรียญระวังด้วยในเรื่องของ การเสียเงินเสียทองนะคะการผิดหวังกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะอาจจะเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ได้ในเรื่องของการเงินก็ได้นะแต่เด่นชัดมันจะเป็นในเรื่องของการเงิน นะคะ ระวังในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะการปรับเปลี่ยนในเรื่องของธุรกิจนี้นะคะต้องดูให้ดีๆนะคะ เหมือนคุณจะถ้าในเรื่องของธุรกิจคุณจะทำธุรกิจการงานคุณให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นแต่คุณระวังในเรื่องของความผิดหวังเอาไว้ด้วยนะคะ มันมีสิ่งดีแล้วมันก็มีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาด้วยนะคะคุณอาจจะ ขยายธุรกิจให้มันมีความมั่นคงหรือมั่งคั่งหรือว่าคุณเปลี่ยนแปลงคุณทำเพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานคุณพยายามไขว่คว้าเพื่อความยิ่งใหญ่ในอนาคตของคุณนะคะแต่ว่าคุณระวังในเรื่องของความผิดหวังเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมี5เหรียญออกมานะคะมันจะต้องผิดหวังอะไรกับบางสิ่งบางอย่างแหละหรือมีการเสียเงินเสียทองอะไรด้วยก็ได้นะคะ ผิดพลาดทางธุรกิจก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงิน10เหรียญมานะ ก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จนะมันเหมือนคุณต้องผิดหวังมาก่อนนะคะเดินออกมาจากความผิดหวังเดินออกมาจาก ถ้าเป็นความรักก็รักร้าวก็ได้นะคะ กว่าจะมามีครอบครัวได้ กว่าจะ สุขสมบูรณ์แบบได้นะคะ ก็ต้องผ่านความผิดหวังผ่านความเจ็บช้ำมาก่อน แต่ที่สุดแล้วนะคะ คุณก็จะมีความสุขมากๆนะคะ อย่างที่หนึ่งถ้วยมันขึ้นมา บางคนจะได้แต่งงานนะคะ อยู่กินกันเป็นแบบครอบครัว ครอบครัวมีความสุข มีความสมบูรณ์นะคะ มีความเพียบพร้อมในเรื่องของการเงินแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ หนึ่งดาบนะคะ ในเรื่องของชัยชนะ ในเรื่องของโอกาสและข่าวดีนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จเห็นไหมมาทั้ง1ถ้วย1ดาบนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จ โอกาสจะได้รับข่าวดี ได้รับความสำเร็จ ได้รับชัยชนะในที่สุดนะคะ แต่ว่ากว่าจะสำเร็จมันก็ต้องบากบั่นมาก่อนเนอะต้องสู้ต้องฝ่าฟันมาก่อนนะคะ แต่ว่าสำเร็จแน่นอนนะคะ เห็นมงกุฎไหมเอ่ย มงกุฎมีช่อมะกอกนะคะ ความสำเร็จ ชัยชนะนะคะ8เหรียญ ในเรื่องของการเงินไม่ต้องห่วงเนาะ คุณจะมี ช่องทางในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ หรือไม่ก็การเงินนะคะ สิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันจะหลั่งไหลเข้ามาเลย การเงินเข้ามาไม่ขาดสายนะคะ คุณจะได้เงินเยอะเยอะมากขึ้น คือเยอะมากเลยแหละ เพราะมันมี10เหรียญขึ้นมาด้วย8เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ บางทีความรักนำมาซึ่งการเงินก็ได้นะคะ อาจจะ คบกันได้เจอความรักใหม่นะคะ แล้วก็ช่วยกันทำมาหากินแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้การเงินเนี่ยเฟื่องฟูนะ การเงินมากขึ้นรวยขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ7ดาบนะคะ7ดาบ เป็นในเรื่องของ การทำอะไรหลบๆซ่อนๆนะคะ หรือการทำอะไรไม่เปิดเผย การมีคนทำข้างหลังคุณ หรือว่าตัวคุณเองทำก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไพ่ใบนี้มันสามารถสลับกลับกันได้ มันเป็นข้อความที่คุณจะได้รับนะคะ คุณอาจจะเจอคนทำอะไรลับหลังก็ได้นะ หรือมีคนคอยซุ่มคอยแอบมองคุณอยู่แบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ระวังเนาะ ถ้าเป็นตัวเรานะคะ เราก็สามารถห้ามตัวเราได้เนาะ อย่าไปทำอะไรที่มันไม่โปร่งใส มันผิดกฎหมาย มันไม่ดีอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าตัวคุณเองคนอื่นเนี่ยกำลังจะทำแบบนี้กับคุณก็ได้นะคะ เนี่ยคุณอาจจะกำลังโดนทำแบบนี้อยู่ก็ได้ ระวังโดนโกง ระวังโดนหลอกแบบนี้นะคะ เด็กถ้วย มาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ เป็นรักต่างวัย เป็นข่าวดีอีกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ Page of Cup เนี่ยเนาะ หรือว่าจะเป็น คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะ เป็นคนมีเซนส์ เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอะ sensitive อารมณ์ sensitive อารมณ์อ่อนไหวอะไรแบบเนี้ยนะคะ Star มาในเรื่องของธาตุน้ำเลย Star ก็มานะคะเป็นเรื่องของความสุขความสุขความหวังใหม่ สิ่งใดที่คุณคิดสิ่งใดที่คุณหวังนะคะ มันก็จะเกิดขึ้น Star นี่เป็นไพ่ที่สามารถขอพรกับดวงดาวได้ด้วยนะคะอธิษฐานจิตขอพรได้นะคะ บางคนมีการเยียวยาจิตใจนะคุณเจ็บปวดมานะคะโดน เทโดนทิ้งมาโดนเจ็บปวดเรื่องธุรกิจนะคะคุณจะเยียวยาได้คุณจะตั้งตัวได้เร็วแบบนี้ด้วยนะคะคุณจะหายไวนะคะคุณจะฟื้นตัวได้แบบนี้เป็นต้น นี่การเริ่มต้นนี่คุณมีแต่111มานะเนี่ย1ถ้วย1ดาบนะแล้วก็1คทานะคะเหลือ1เหรียญสุดท้ายแล้ว <laughs> จะมาไหม <laughs> ยังมีโอกาส <laughs> เป็นไพ่แห่งข่าวดีจริงๆนะคะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นจริงๆคุณราศีกุมภ์นะคะ message ที่คุณได้รับเนี่ยส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการเริ่มต้นมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตคุณจะได้เริ่มต้นกับอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการรักความรักนะคะการเงินการงานธุรกิจที่คุณจะต้องต่อสู้คุณจะได้เริ่มต้นกับมันทุกๆอย่างเลยและเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเป็นการเริ่มต้นที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จข้างหน้าด้วยนะคะเป็นการเริ่มต้นแบบไม่คาดฝันสิ่งใดไม่คิดว่าจะได้ทำก็ได้ทำไม่คิดว่าจะได้เจอ ก็ได้เจอแบบนี้นะคะKnight of Swords นะคะอัศวินดาบเนาะ ระวังในเรื่องของ ความอารมณ์ร้อนความใจร้อนความมุทะลุเนาะ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นอะไรอ่ะไม่ต้องใจร้อนมากนะคะความสำเร็จอ่ะมันมาหาคุณอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะมันอาจจะต้องใช้เวลานะคะมันอาจจะไม่ได้พอเริ่มต้นปุ๊บสำเร็จในทันทีเลยมันไม่ใช่นะคะมันเป็นช่วงแห่งการเริ่มต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะมีความใจร้อนมากๆนะคะอยากจะสำเร็จเร็วๆมันเหมือนกับไพ่เนี้ย Emperor นะคะคุณกระหายความสำเร็จมากคุณกระหายความยิ่งใหญ่มากอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องใจร้อนนะความสำเร็จมาถึงคุณได้เพียงแต่คุณต้องใจเย็นๆการเริ่มต้นที่ดีมาถึงสำหรับตัวคุณแล้วนะคะต้องได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแน่นอนแหละเนาะสำหรับคนราศีกุมภ์นะคะโอเคแม่หมอขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ